สวัสดีค่ะ เวลาชีวิตของเรานะคะ ลดลงไปทุกวันควรเลือกเสียดายอดีตได้แล้ว ความสุขก็ไม่ได้เกิดจากที่เรามีเท่าไหร่ แต่ความสุขอยู่ที่เราพอเมื่อไหร่ มีพบ มีพราก มีจาก มีลา เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเกิดขึ้นกับเราทุกคน ฝึกให้ชิน วันหนึ่งมันจะวนมาหาเราอย่างแน่นอน สิ่งใดที่เราควบคุมมันได้ สิ่งนั้นนะคะกำลังสอนให้เราปล่อยวางค่ะ ใครจะอวดอะไรก็เรื่องของเขา มันสิทธิ์ของเขา แค่เรารักษาใจเราไม่ให้อิจฉาใครก็พอ ไม่มีใครเก่งไปซะทุกอย่าง ไม่มีใครกระจอกไปซะทุกเรื่อง เรามีทั้งเรื่องที่เก่งและไม่เก่งปะปนกันไป อย่าไปคิดเยอะเกินวันนี้ เพราะว่าไม่รู้เราจะอยู่ถึงไหม ทำให้ดีแล้วปล่อยวางก็พอ หัดช่างมันบ้างกับบางเรื่องในชีวิต เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ได้ตลอดหรอกค่ะ ชีวิตเสียใจได้ อย่าเสียดาย เสียใจไม่นานก็หาย แต่เสียดายทั้งชีวิตก็ยังคงอยู่อย่างนั้น ไม่อยากเสียดายชีวิต ชัดเจนกับตัวเองได้แล้ว เจ็บก็ชัดเจน ไม่เจ็บก็ชัดเจน แต่มันยังดีกว่าชีวิตคลาคสังค่ะ คาดหวังไว้มากเท่าไหร่ ก็อย่าลืมเตรียมความผิดหวังไว้มากด้วยเท่านั้น อะไรไม่ใช่ของของเราอยู่ไม่นานหรอกค่ะ อะไรที่เป็นของของเรา เราไกลแค่ไหน ก็วนเวียนมาหาเราอยู่ดี บางทีเราและเขาเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน เลิกยึดติดกับภาพความทรงจำเดิมๆได้แล้ว อย่าเก็บความรู้สึกแย่ๆไว้เพียงคนเดียว หัดระบายมันออกมาบ้างค่ะ วันไหนที่เราได้ดี อย่าไปดูถูกใคร เพราะไม่รู้วันไหนเราจะล้มเหมือนเขาบ้าง ความผิดหวัง ถ้าไม่ทำให้เราตาย มองให้ดี มันก็ทำให้เราโตได้ อย่าพยายามอยากรู้อดีตเลย สังเกตตัวเองง่ายๆ อดีตกำหนดปัจจุบัน ปัจจุบันกำหนดอนาคตเราค่ะ พ่อแม่ตายก่อนเราเป็นเรื่องธรรมดา หมั่นถามไถ่ห่วงใยท่านบ้าง เมื่อจากกัน จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดาย บอกรักกันที่ฝาโลงค่ะ ชีวิตไม่มีปลายทาง จงอยู่กับปัจจุบัน อย่ากังวลปลายทาง เพราะบางทีมันอาจจะไม่มีจริง เรามาตัวเปล่าค่ะ ไปก็ไปตัวเปล่า อย่าไปคาดหวังเยอะกับชีวิต สักวันเราก็ต้องตาย การมีลมหายใจในตอนนี้ และทำอะไรก็ได้ในสิ่งดีๆ ย่อมดีที่สุดแล้วค่ะ จบไปแล้วนะคะกับข้อคิดสาระดีๆของช่อง Me nam ชาแนลแบบนี้นะคะ ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดถูกใจช่อง Me nam ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ